ฉันโดนคนถามเยอะมาก
เป็นยังไงไม่เพราะว่าหลายคนก็นึกถึงพี่เมย์แล้วว่า case study
โดนไหมโดนไหมโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยโดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดนไม่มีเคสนี้ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่คนถามเยอะจริงๆพี่มดดำมาก่อนเลยแกโดนปะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออ อืมอืม อย่างพี่ อ๋ออีกเหรอเป็นหนึ่งในบุคคลไหมหรืออย่างนี้เหรอ
ทุกคนเล็งเป้ามาถึงวาสนาก่อนเลยเอาจริงๆก็รู้สึกให้กำลังใจทั้งคู่นะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นข้อเท็จจริงอะเราไม่รู้เนาะส่วนตัวก็รู้สึกว่าเรื่องที่เกิดแบบนี้มันไม่มีผลดีกับใครหรอกแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอันนี้เราเอา
อืม อืม
situation นี้เนาะมันเกิดขึ้นแล้วต้องแก้ให้ถูกตรงให้ถูกต้องอะเมย์เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เมื่อมันเลี่ยงไม่ได้เราก็ควรจะต้องหันหน้ามาหากันแล้วหา
อืม
solution และหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันให้มันเจ็บน้อยที่สุดจากเหตุการณ์จากประสบการณ์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมในฐานะที่เราเคยเป็นเจ้าหนี้มาก่อน
ค่ะ
เรามีความหนักแน่นกันยังไงเพราะมันเป็นเงินของเราหมายถึงว่าแนะนำว่าเราต้อง
ในฐานะ
เพราะว่าเพราะว่าใจหนึ่งก็ต้องหนักแน่น
เอ๊ะเธอมันก็เรื่องของคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ใจหนึ่งเราต้องหนักแน่นแต่อีกใจหนึ่ง
โอเคเอาถ้าตัวเองเลยเงินอ่ะมันเรื่องนึงแต่เรื่องที่ที่ hurt กว่าเมย์ว่ามันเรื่องใจ
อ๋อ
เงินเรารู้สึกไม่ตายเราหาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องใจอ่ะถ้ามันมันหักหรือมันสิ่งบางอย่างมันมันจะยากนิดนึงอ่ะเออมันจะไปยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องเงินอ่ะไม่มีใครไม่อยากได้เงินคืน
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
กว่าแล้วบางบางคนอ่ะเงินที่ที่ในฐานะเจ้าหนี้อย่างอย่างตัวเมย์เองอ่ะบางครั้งมันไม่ใช่เงินตัวเองอย่างเดียวมันเป็นสมมุติเราทำธุรกิจเรามีผู้ร่วมทุน
อืมอืม อืม
มันเป็นเงินของคนอื่นมันเป็นเงินการบริหารมันเป็นเงินหลากหลายแบบอย่างเงี้ยออกมาแล้วถ้าเกิดว่าตัวเราในฐานะผู้บริหารเราเป็นคนที่รับผิดชอบก้อนนี้แต่มันเป็นรับผิดชอบของคนอื่นๆอันนี้มันหนักกว่าไง